เทคนิคการเรียนภาษาจากชายที่พูดได้ถึง 9 ภาษา แมทธิว ยูนแดน เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ทำงานอยู่ในกรุงเบอร์ลินของประเทศเยอรมนี เขาใช้ภาษาโปรตุเกสในการทำงานเป็นหลัก ทำให้เพื่อนร่วมงานน้อยคนนักที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นชายชาวอังกฤษที่พูดได้มากถึง 9 ภาษา และต่อไปนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากแมทธิวสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่ก็คือ 10 เทคนิคการเรียนภาษาจากชายที่พูดได้ถึง 9 ภาษา เทคนิคที่ 1 มีเหตุผลที่ดีในการเรียนภาษานั้นๆ มันอาจฟังดูซ้ำซาก แต่จริงๆแล้ว หากคุณไม่มีเหตุผลที่ดีพอในการเลือกเรียนภาษาใดภาษาหนึ่ง คุณอาจไม่มีแรงกระตุ้นมากพอในระยะยาวก็เป็นได้ หากคุณแค่ต้องการสร้างความประทับใจด้วยการพูดภาษาฝรั่งเศสให้คนที่พูดภาษาอังกฤษฟัง นั่นอาจเป็นหนึ่งในตัวอย่างของเหตุผลที่ไม่ดี แต่หากคุณอยากเรียนภาษาฝรั่งเศส เพื่อทำความรู้จักกับคนฝรั่งเศส และเรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขา นั่นเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไป อย่างไรเสีย ไม่ว่าเหตุผลของคุณคืออะไรก็ตาม เมื่อเลือกเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งแล้ว มันจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ เทคนิคที่ 2 หาคนสนิทช่วยฝึก แมทธิวเรียนภาษาต่างประเทศหลายภาษาพร้อมๆกันกับไมเคิลคู่แฝดของเขาตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่เรียนภาษากรีกซึ่งเป็นภาษาต่างประเทศภาษาแรกของพวกเขาจนแตกฉานตั้งแต่อายุแค่ 8 ขวบเท่านั้น โดยแมทธิวระบุว่าการแข่งขันระหว่างพี่น้องช่วยให้เขาเรียนรู้ภาษาได้เร็วขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีพี่น้องอย่างแมทธิวและไมเคิล การมีคนสนิทไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน คอยเรียนรู้ภาษาไปด้วยกัน จะช่วยผลักดันให้คุณมีความพยายามมากขึ้นตลอดเวลาและไม่ล้มเลิกความพยายามเร็วเกินไป เราเคยมีแรงกระตุ้นกันมากๆ และก็ยังเป็นมาจนถึงทุกวันนี้ เราผลักดันอีกฝ่ายให้เดินหน้าอย่างจริงจัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่า เขาจะรู้สึกอิจฉานิดๆ และพยายามที่จะเอาชนะผม และผมเองก็ทำแบบนั้นเช่นกัน แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้ เทคนิคที่ 3 พูดกับตัวเอง หากคุณไม่มีใครให้ฝึกฝนทักษะการพูดด้วยล่ะก็ การพูดกับตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เพราะวิธีการนี้จะช่วยให้คำศัพท์และวลีต่างๆ ในหัวของคุณถูกนำออกมาใช้อย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้คุณประหม่าน้อยลงเวลาที่ต้องพูดคุยกับคนอื่นในสถานการณ์จริง มันอาจจะฟังดูแปลกมาก แต่จริงๆแล้วการพูดกับตัวเองในภาษานั้นๆ เป็นการฝึกฝนที่ดีมาก ในกรณีที่คุณไม่มีโอกาสได้ใช้ภาษานั้นๆ ในชีวิตประจำวันตลอดเวลา แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้ เทคนิคที่ 4 อย่าหลงทาง การพูดคุยกับคนอื่นในภาษานั้นๆ จะช่วยให้การเรียนภาษาของคุณไม่หลงทาง และถ้าคุณตั้งเป้าหมาย และให้ความสำคัญกับการเรียนภาษาเพื่อใช้ภาษานั้นๆ สนทนาจริงในชีวิตประจำวัน คุณจะเข้าใจสิ่งที่อยู่ในหนังสือเรียนมากขึ้นตามมาโดยอัตโนมัติ เทคนิคที่ 5 สนุกไปกับมัน พยายามใช้ภาษาที่คุณเรียนรู้ใหม่อย่างสร้างสรรค์ให้ได้มากที่สุด แมทธิวและไมเคิลฝึกฝนทักษะภาษากรีกของพวกเขาด้วยการแต่งเพลงและอัดเพลง นอกจากนี้คุณยังอาจจัดรายการวิทยุกับเพื่อนในภาษานั้นๆ วาดการ์ตูนช่อง เขียนบทกวี และวิธีการง่ายๆ อย่างการพูดคุยกับใครก็ตามที่รู้ภาษานั้นๆก็ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้ว หากคุณไม่รู้สึกสนุกไปกับมัน นั่นแปลว่าคุณอาจจะกำลังหลงทางแล้วล่ะ เทคนิคที่ 6 ทำตัวเหมือนเด็ก การเป็นเด็กไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียว และมีอาหารเลอะเทอะไปทั้งตัว แต่มันหมายความว่าคุณควรลองเรียนรู้แบบเด็กๆดูบ้าง ความเชื่อที่ว่าเด็กเรียนรู้ได้เร็วกว่าผู้ใหญ่นั้นไม่เป็นความจริง งานวิจัยใหม่ๆ ระบุว่าความสามารถในการเรียนรู้ไม่ขึ้นอยู่กับช่วงอายุแต่อย่างไร เคล็ดลับการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพแบบเด็กๆ คือต้องมีทัศนคติแบบเด็กๆ เช่น การไม่เขินอาย ความยินดีที่ได้เรียนรู้ภาษาอื่น ความเต็มใจที่จะผิดพลาดเป็นต้น เราทุกคนต่างเรียนรู้จากความผิดพลาดกันทั้งนั้น ตอนเป็นเด็กพวกเรามักถูกคาดหวังให้สร้างข้อผิดพลาด แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว การพลั้งพลาดกลับกลายเป็นเรื่องต้องห้ามขึ้นมา ผู้ใหญ่หลายคนมีแนวโน้มที่จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ มากกว่า ฉันยังไม่ได้ลองทำ ขณะที่การล้มเหลวหรือการดิ้นรนในสังคมที่ว่ากลับไม่ได้เป็นข้อกังวลสำหรับเด็กมากนัก ดังนั้นเวลาเรียนภาษาการยอมรับว่าคุณไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง เป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่อิสระทางการเรียนรู้จงปล่อยวางความคิดแบบผู้ใหญ่ของคุณซะ เทคนิคที่ 7 ก้าวออกมาจากคอมฟอร์ทโซน การเต็มใจที่จะผิดพลาด หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอาย ไม่มากก็น้อยเช่นกัน มันอาจฟังดูน่ากลัว แต่มันเป็นเพียงหนทางเดียวที่จะทำให้คุณได้ปรับปรุงและพัฒนาทักษะของตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเรียนหนักแค่ไหน คุณจะไม่สามารถพูดคุยในภาษานั้นๆได้เลย หากคุณไม่เอาตัวเองออกไปเจอผู้คน พูดคุยกับคนแปลกหน้า ถามทาง สั่งอาหาร เรียนรู้ที่จะเล่นมุกตลก และอื่นๆ ยิ่งคุณทำแบบนี้บ่อยเท่าไหร่ คอมฟอร์ทโซนของคุณจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นเท่านั้น ซึ่งจะช่วยให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นเวลาเจอสถานการณ์ใหม่ๆ เทคนิคที่ 8 ฟัง คุณจำเป็นต้องเรียนรู้การฟังก่อนที่จะพูด ทุกๆภาษาจะฟังดูประหลาดเสมอในครั้งแรกที่คุณฟังมัน แต่ยิ่งคุณฟังมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งคุ้นเคยกับมันมากเท่านั้น การพูดของคุณก็จะง่ายขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง แมทธิว ยูแดนได้กล่าวไว้ว่า เรามีความสามารถที่จะออกเสียงทุกๆอย่าง เราแค่ไม่คุ้นเคยกับมันเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ตัว R ออกเสียงกระดกลิ้นที่ไม่มีในภาษาอังกฤษ แต่เมื่อผมเริ่มเรียนภาษาสเปน ซึ่งมีตัว R กระดกลิ้น ด้วยคำว่า perro หรือ reunion วิธีการที่ดีที่สุดที่จะฝึกฝนมันจนชำนาญก็คือการฟังอย่างสม่ำเสมอ และจินตนาการว่าคำนั้นๆออกเสียงอย่างไร เพราะว่าเสียงแต่ละเสียงใช้ปากและคอไม่เหมือนกัน เพื่อให้ได้เสียงนั้นออกมา แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้ เทคนิคที่ 9 ดูคนอื่นพูด ความแตกต่างของแต่ละภาษาไม่ได้อยู่แค่ที่การใช้ลิ้น ริมฝีปาก และลำคอที่ไม่เหมือนกันเท่านั้น คุณยังต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันในการพูดแต่ละภาษาอีกด้วย ซึ่งการสังเกตและเลียนแบบเจ้าของภาษา ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน และหากคุณไม่สามารถพบเห็นเจ้าของภาษาได้ในพื้นที่ที่คุณอาศัยอยู่ การดูหนังสือหรือรายการทีวีที่พูดในภาษานั้นๆ ก็เป็นไอเดียที่ดีไม่น้อย แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้ว่า บางทีอาจฟังดูแปลก แต่คุณควรมองและสังเกตว่าเจ้าของภาษาเขาออกเสียงคำแต่ละคำอย่างไรบ้าง จากนั้นพยายามเลียนแบบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เชื่อผมเถอะ มันจะยากในช่วงแรกๆ แต่คุณจะทำได้ในที่สุด มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ คุณแค่ต้องฝึกเยอะๆ เท่านั้นเอง แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้ เทคนิคที่ 10 ฝึกฝนอย่างหนักและต่อเนื่อง การแค่สัญญากับตัวเองว่าจะทุ่มเทกับการเรียนภาษาต่างประเทศนั้นไม่เพียงพอ คุณจำเป็นต้องฝึกฝนจริงๆ อย่างที่พูดด้วย แมทธิวแนะนำว่าควรฝึกฝนอย่างหนัก เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องมืออะไรช่วยในการเรียนรู้ภาษาใหม่ก็ตาม การฝึกฝนมันทุกๆวันถือเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้ว่า ผมชอบที่จะซึมซับความรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตั้งแต่เริ่มเรียนภาษาใหม่ เวลาผมเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ผมจะฝึกฝนด้วยการใช้มันตลอดวัน เมื่อเวลาผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว ผมพยายามจะใช้ภาษานั้นในการคิด เขียน และพูดกับตัวเอง สำหรับผมแล้ว มันคือการนำความรู้ที่ได้มาฝึกฝนใช้จริง การเขียนอีเมล การพูดกับตัวเอง ฟังเพลง ฟังวิทยุ ไปจนถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อภาษาใหม่ ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งสิ้น แมทธิว ยูแดนกล่าวไว้